แม่
สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าสวัสดีป้าป้านานาน้ำเร็ว
แม่ทำไมช็อกโกแลตมันอยู่ในนั้นนะสวัสดีค่ะป้านานาอายคน
ตายทำไม เอากิน อืมแม่จะกินข้าวมาจ้ะพี่น้องจ๋า กินข้าว
นะ
ขนมเส้นอีกคือเก่า
อืมอร่อย
กินขนมเส้น นี่นี่กินโดนัทชิ้นละสิบบาท เห็นบ่
ใช่ค่ะ
สิบ สิบบาทก็อร่อยได้
ใช่ใช่ค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้วไปแล้ว
ไปก็มาตัวเลย
มันเป็นไปได้ไงมันจะลุก มาเด้อพี่น้อง
แล้วก็ไม่เป็นไร ก็กวดเองดิคะ
นี่นี่ทางนี้มันมืดเราเปลี่ยนทางใหม่ดีกว่า โอเคไหม
ไม่เอา
มันมืดมันมืดป้าป้านานะไม่เห็นเรา นี่นี่ นี่มันนี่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 ว่าสิได้ทายบ่มื้อนี้ <laughs> วนไปวนมาอยู่ซั่นนี่นี่ว่ามาพี่น้องจ๋า
แม่เอาวันนี้มันออกหน่อยหนูนั่งไม่ได้อ่ะ
นั่งได้หรือยัง
นั่งได้แล้ว
มา มามามากินข้าว
กายขาแม่ก่อน
อุ้ยแม่ก็นั่งไม่ถนัดจะมาไกลได้
อืมก็อยากกายฉันตัว อารมณ์มันก็เหนื่อย
อารมณ์มันก็เหนื่อยอืม
มันก็เปิด
อันมื้อนี้ มื้อนี้อั่น
แปลกๆ
ไปอั่นล้างแผลหมออันเห็นหม้องเหล็กที่อั่นพอแขนยุบพอแขนยุบแล้วเหล็ก สวดขึ้นมาหลายหลายเหล็กอั่น เหล็กดันขึ้นมาหลายหลายพี่น้องจ๋า ตอนตอนที่แขนบวมนั่นเห็นแค่เห็นเหล็กแค่นี้แม่นบ่ตอนนี้แขนยุบแล้วเห็นเหล็กส่ำพี้ล่ะส่ำปลายก้อยเลย โผล่ออกมา มา กินข้าวกับขนมเส้น เห็นบ่เน่เน่ เน่เน่ว่าสิถอดเหล็กมื้อนี้บ่ซั้นบ่ถามหมอสิถอดเหล็กมื้อนี้บ่จ้าซั้น แม่นบ่
ถามแม่
ถามไผ
แม่
ถามแม่รึถามหมอ
ถามแม่
มื้อนี้ไปบ่ายเพราะว่าวันจันทร์คนหลาย คนหลายหลาย ขนาดบ่ายแล้วเดะน่ะ นี่นี่ได้คิวที่หนึ่งร้อยห้าหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บัดนี้อั่น อั่น ห้องล้างแผลเพิ่นก็เลยลัดคิวให้ก่อน มามาลูกมาไปล้างแป๊บเดียวซั้นของเนเน่ล้างแป๊บเดียว
ไม่นานก็เสร็จแล้ว
อืม แล้วก็
บ้านบ้านบ้านเราไปไกลไหม
อืม ไกลไหมล่ะ
ไกล
จากบ้านเราไปโรงพยาบาลไกลไหม บอกป้าปานานาสิ ไกลมาก
ร้อนที่สุดในโลก
อืม
คือตายแล้วเนี่ย
อร่อยไหม ไปให้พ่อจ๋ากินด้วยนะ
ไม่
อืม
จะกินให้หมดเลย
เอาพ่อไปขายของพ่อก็เหนื่อย
เหนื่อยก็กินน้ำ
อืม กินหยังลิ้นคือบางบุ ข้าวปุ้น อืม ให้พี่น้องเห็นเนาะ นี่เนี่ยซื้อโดนัทเขาเจ้าขายชิ้นละสิบบาท
แม่ไม่อยากกิน
อยู่ในปั๊ม อยู่ในปั๊มน้ำมัน เพิ่นอยากก็เลยซื้อให้เพิ่น กินไปแล้วสองชิ้น
แม่เอาอันนี้ให้หนูหน่อย ชิ้นสีนี้เหมือนกับอันนี้ แม่ทำไมมันเหมือนกับอันนี้
อืม อืม เสียงหยัง
เสียงตด
พัฒนาการของเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยสี่ปี เพิ่นก็เป็นตามวัยเพิ่นอยู่เดะ เด็กน้อยสี่ปีนี่สิมักสอมักถาม
เฮ้ยมีไส้ด้วยดูดิ
มักสอมักถาม สังเกตเบิ่งเด้อ เด็กน้อยสี่ปี สิสออยู่หั้นล่ะ ผ่านหยังก็สอ ผ่านหยังก็ถาม
แม่แพ้
จ้า
หิวน้ำ
หิวน้ำ แม่อันนี้เขาเอาไว้ทำอะไร แม่อันนี้ทำไมสูงจัง แม่อันนี้ทำได้ไหม แม่อันนี้เล่นได้ไหม แม่อันนี้วาดได้ไหม แม่อันนี้ตัดได้ไหม นี่จ้ะเด็กน้อย ของพัฒนาการของเพิ่นเนาะพี่น้อง
แม่
จ๋า
อันนี้ทำไม มันเหมือนโคกจำจำมือเด็ก ไปล้างปากก่อน
เอากระดาษเช็ดเอานี่กระดาษอยู่ในนี้ มาเอากระดาษเช็ด เร็ว กระดาษเปียกเช็ดเอาลูก มา มาเร็วลูกเร็ว
นะ ไหนแค่ตู้
พัฒนาการของเด็กน้อย เราต้องเบิ่งพัฒนาการของลูกเรานำเด้พี่น้อง แม่นบ่ล่ะ อือ อือ ถ้าลูกเรา บ่สอบ่ถามบ่หยังนี่ คือผิดปกติ เราต้องฟ้าวพาลูกเราไปพบ
อืม
แพทย์พบหยังเดะ ไปปรึกษาเพิ่นเดะ ว่ามันเกี่ยวกับหยัง แม่นบ่ล่ะ อันนี้ลูกข้อย เว้าเก่ง สอเก่ง
แม่หิวน้ำอ่ะ
ไป ตักกินไป ในกระติกสีแดง
คุยกับกับป้านาดู
จ้ะ บัดนี้ ตอนแรก ตอนแรกลูก ลูกได้ ปีหนึ่ง ปีครึ่ง สิเข้าสองปีละ ย้านลูกเว้าบ่ได้ เด็กน้อยมันก็เป็นไปตามพัฒนาการมันเนาะ ย้านลูกเว้าบ่ได้ เอาเขียดตีปาก ย้านลูกบ่ออบ่แอแหมพี่น้อง เนเน่บ่เว้า มีแต่เอะเอะ บัดนี้ย่าเลาเอาเขียดตีปาก ตั้งแต่มื้อนั้นมาล่ะ บ่หยุดปากเลย กินข้าวปุ้นจ้ะพี่น้องจ้า
ดูแชร์
กินกับหยังก็แซ่บ กินกับเนเน่แฮ่งแซ่บ
แม่ทำไมตัวหนูขาวจัง
ก็หนูคนขาว
ทำไมหน้าหนูเป็นแบบนั้นทำไมไม่เหมือนกันจัง
หึ
ทำไมไม่หน้ามันทำไมหน้ามันไม่เหมือนกันจัง
ไม่เหมือนยังไง
ก็ดูที่ในกล้องสิ
หน้าไม่เหมือนแบบไหน
ปากก็ไม่เหมือนกันปากปากปากก็นุ่มเนี่ยเห็นไหม
อืม
ทันยังทำตามอีก
อ๋อในอันนั้นมันทำตามหนูเหรอ
ใช่
อืม ฝากพี่น้องจ้าฝากอะไรคะ ฝากอะไร
ฝากกดติดตามกด
อืมอย่าเล่นแว่นตาแม่
กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ ให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย
รักหนูอะไร
รักหนูเป็นกำลังใจให้พี่นัน
พี่เนเน่
นานด้วย
ไปก่อนจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า